หลังจากบุกบั่นมาถึงที่นี่ แล้วก็ถึงแล้วนะคะ น้ำตกจ๊อกกระดิ่ง อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ทางมาส้นตีนมากขอบอกโคตรน่ากลัว ที่นี่น้ำเป็นแร่ น้ำตกมีนิดหน่อย จาก หินระหว่างภูเขา วันนี้เราก็จะมาอาบน้ำแร่ เพื่อผิว ดำมากขอบอกหลายวันแล้ว ตากแดดตลอด นี่มีความเป็นธรรมชาติอยู่สูงมาก ถือว่า ไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือเปล่าเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น จอกกระดินจอกกระดินกว่าจะมาถึง ที่นี่ไม่มีคนเลยรู้สึก อยากจะแก้ผ้าว่ายน้ำเฮา สวยมากดูสิ เหมือนดินแดนสวรรค์ ระวังน้ำเย็นเป็นตะคริว สวยมากๆขอบอกเคลียร์มาก ไม่น่าเชื่อ หายเหนื่อยเลยอ่ะ ดูผู้ชายคนนี้สิ เธอมากับใครอ่ะ เธอกำลังจะถอดเสื้อแล้วว้าวซิกแพค แก้ผ้าเล่นน้ำเลยถอดกางเกงด้วย ไม่มีคนจะแก้ผ้าเหรอ จะ take off เหรอ ไม่มี จะบอกนะว่าจะแก้ผ้า ไม่ ตบมือเรียกไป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 โอเคจบคลิป